ผลแห่งเกมสอยพิธาตกสวรรค์เมื่อวานต้องกล่าวคำลากลางที่ประชุมรัฐสภา 750 โดยยังไม่ทันได้ถูกเสนอชื่อโหวตรอบ2เพราะถูกสวและสสรัฐบาลเก่าไล่บทขยี้คัดค้านยกข้อบังคับ 41 ที่ประธานวันนอก็ยอมให้ที่ประชุมรัฐสภามีการโหวตลงมติการใช้ข้อบังคับ 41 ไม่ให้มีการเสนอชื่อพิธาซ้ำที่การเสนอชื่อพิธารอบ2ถูกตีความเป็นญัตติซ้ำซึ่งภาพพิธาเดินออกห้องประชุมปี 2566 ซ้ำรอยธนาธรปี 2562 แบบโดนไป2ดาบทั้งการถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสหลังศาลรับคำร้องคดีถือหุ้นไอทีวีที่ส่งมาจากกกต.ตามมาตรา 82 แถมก้าวไกลเตรียมเจออีกหลายดาบจากคดีเดียวกันรวมถึงอีกคดีที่1พุ่งเป้าไปที่การโมฆะของ 151 สสก้าวไกลที่พิธาหัวหน้าพรรคเซ็นรับรองการสมัครเลือกตั้งสส อีกหนึ่งพุ่งเป้าไปที่การเล่นงานพรรคและกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลซึ่งมีทั้งวิโรจน์และโรมที่ยืนซดกับสวเพลย์เมเกอร์เมื่อวานจากหาเสียงนโยบายแก้มาตรา 112 ที่2คดีค้างในศาลรัฐธรรมนูญ ผลจากที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวานไม่เพียงความโกรธไม่พอใจระคนระแวงของด้อมส้มที่มาชุมนุมหน้าสภายังขยายไปสู่ความพยายามจัดชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในช่วงค่ำและมีการนัดชุมนุมต่อหลายจุดในวันนี้เพื่อแสดงความไม่พอใจที่พรรคการเมืองนายกรัฐมนตรีที่พวกเขาเลือกตั้งมาอันดับหนึ่งชนะศึกเลือกตั้งแต่แพ้เกมการเมืองการตั้งรัฐบาลโหวตนายกรัฐมนตรีทั้งที่สามารถรวมเสียงได้ข้างมาก 316 ด้วยเหตุตัวแปรเดิมสว 250 และมุกเดิมของฝ่ายอำนาจปีกซีกข้างอนุรักษ์นิยมที่แพ้ศึกเลือกตั้งแต่ยังกลุ่มสภาพกลเกมผ่านกลไกที่ออกแบบไว้ในรัฐธรรมนูญปี 2560 ผ่านองค์กรอย่างสว 250 และองค์กรอิสระที่หลังวันที่ 14 พฤษภาคมมีการเข้ามาสร้างเงื่อนไขให้เกิดปัญหาการตั้งรัฐบาลที่มาจากเสียงประชาชนผ่านการสร้างตำหนิและปัญหาให้เกิดกับพิธาและก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นกรณีหุ้นสื่อไอทีวีของพิธาหรือการเสนอแก้มาตรา 112 ของก้าวไกลในการที่จะเป็นข้ออ้างการไม่โหวตให้ น่าสนใจคือความระแวงของหลายฝ่ายอันเกิดจากท่าทีระหว่างสถานการณ์ประชุมรัฐสภาเมื่อวานของเพื่อไทยที่ถูกมองจากก้าวไกลและมวลชนวงนอกไม่แต่ข่าวการเปิดดีลการตั้งรัฐบาลในหลายสูตรกับทางพรรคการเมืองฝ่ายลุงแบบไร้พรรคก้าวไกลที่ตั้งเงื่อนไขไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคที่เสนอแก้ไขมาตรา 112 เมื่อเพื่อไทยมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลที่ก็เป็นเงื่อนไขเดียวกับที่สวตั้งไว้ว่าจะไม่โหวตให้เศรษฐา อุ๊งอิ๊ง ชัยเกษม หากก้าวไกลยังอยู่ใน 8 พรรคร่วมกับเพื่อไทยอันเป็นความระแวงผ่านภาพการทำหน้าที่ของประธานวันนอร์เมื่อวานในหลายช็อตแม้กระทั่งช่วงท้ายปิดประชุมที่วิโรจน์พยายามประท้วงที่กลายเป็นคำตอบก่อนหน้าที่ว่าทำไมปิยบุตรบิ้วก้าวไกลว่าต้องได้ตำแหน่งประธานสภาโดยภาพการเอาจริงเอาจังกับข้อบังคับ 41 จนกระทั่งกลายเป็นข้อสรุปที่จะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซ้ำไม่ได้และมีผลไปถึงโควต้าการโหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยที่จะเสนอได้อีกแค่ 3 ครั้งอันเป็นการสกัดแนวคิดโหวตพิธาไปเรื่อยๆจนสวหมดอายุพฤษภาคม 2567 ที่ก้าวไกลเคยเสนอ โดยท่าทีความระแวงตามทรงเพื่อไทยจะสลัดรักก้าวไกลที่เป็นจุดอ่อนในการจะดึงพรรคฝ่ายลุงมาร่วมโดยไม่ต้องง้อสวหรือจะรอให้ก้าวไกลรู้สึกและไปเองเมื่อมีการดึงพรรคลุงเข้ามาร่วมโดยอ้างเทเพื่อชาตินั้นดูจะเข้าเขาจากที่มีรายงานข่าวท่าทีของสสอีสานของเพื่อไทยทำนองประเมินว่ามีความจำเป็นต้องได้รัฐบาลใหม่เร็วที่สุดเพราะประเทศมีปัญหาเศรษฐกิจปากท้องเลือกตั้งมาแล้วกว่า2 เดือนยังไม่มีรัฐบาลเข้ามาแก้ปัญหาเมื่อพรรคอันดับหนึ่งไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้พรรคอันดับ2จึงต้องรับไม้ต่อและรีบดำเนินการเพราะปัญหาประชาชนรอไม่ได้โดยหลังจากนี้คงต้องสลาย8พรรคร่วมรัฐบาลเพราะผลคะแนนที่ออกมาเห็นชัดว่ากลุ่มสวไม่เห็นด้วยกับการให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลหากพรรคเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลก็ต้องแยกตัวออกมาส่วนกระแสโจมตีเพื่อไทยก็อาจมีบ้างแต่เชื่อว่าเมื่อได้เข้ามาทำงานขับเคลื่อนเศรษฐกิจทำให้ปากท้องประชาชนดีขึ้นแล้วกระแสเหล่านั้นจะซาลงไปที่สำคัญเรื่องเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคก้าวไกลต้องชัดเจนให้ได้ก่อนวันที่ 27 กรกฎาคมเพราะวันดังกล่าวพรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อเศรษฐา เพราะการประชุมรัฐสภา 19 กรกฎาคมเห็นแล้วว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะโหวตได้แค่ชื่อละ1ครั้งถ้ายังมีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่อาจทำให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยต้องสะดุดไปด้วย